สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่ที่ห้างโรบินสันสระบุรีค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนฝั่ง R Square นะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Cuties squishy แล้วค่ะ เป็นร้าน squishy ที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เป็นร้านของพี่เอมม่าค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในร้านกันเลยค่ะ ว่าพี่เอมม่านะคะขายอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ พี่เอมม่าเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำของในร้านก่อนเลยค่ะ
ก็มี squishy มากมายหลายแบรนด์นะคะ มีแบรนด์ใหม่ๆค่ะ
พี่เอมม่าคะร้านพี่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ ร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งฝั่ง Power Buy ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่โซน R Square
เปิดทุกวันนะฮะ
เปิดทุกวันค่ะ
เท่าที่พ่อสังเกตนะพี่ฟิล์มสินค้าเยอะมากเลยนะ
เยอะมากตุ๊กตาก็มี squishy ก็มีของอื้อหือน่ารักน่ารักก็มีเต็มเลย
แล้วการจัดร้านเนี่ยออกแนวญี่ปุ่นด้วยนะ แอบเห็นด้านบนเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ น่ารัก
ค่ะ
มี
มีแมว
ขอบคุณค่ะ
ตุ๊กตาโชว์ด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามาทัวร์ร้านกันเลยดีกว่าพี่ฟิล์มนำเสนอหน่อยจาก
ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มุมไหนดี ตรงไหนน้องฟิวตรงนี้เลยใช่ไหม
น้องฟิวบอกตรงนู้นฟิวว่าก็ตรงนู้นแหละ
ตุ๊กตาน่ารัก เห็นไหมเพื่อนๆน่ารักด้วย
ตุ๊กตาที่ร้านพี่เอ็มมาเยอะมาก
ค่ะ
My Little Twin
มูมิน
หมูมิน
ฮะตัวอะไรนะ
หมูมิน
มุงมุงมิน มุงมิน
<laughs> น่ารักนะเป็น
มันคือตัวอะไรคะ
มุมินค่ะ
หมูแล้ว
อัน
มู
คือมัน
เป็น
มิน
เป็นสัตว์
ฮิปโปปะคะ
ถ้าเป็นคนบอกฮิปโปมันก็คล้ายๆเดี๋ยวพี่
เหมือนหมี
<laughs> มันคือตัวอะไรสีขาวๆน่ะฮิปโปหน้าเหมือนกับฟิลนะร้าน Cutie Squishy นะคะ ก็มีทั้งตุ๊กตาค่ะแล้วก็
ค่ะ
squishy นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเค้กไอบูมนะนี่มีแพ็กเกจด้วย
น่ารักไหม
น่ารักมากเหมือนจริงสุดๆอ่ะมีอะไรอีกนี่
สโลเท่ากันเลยอะ
แฮปปี้บีของพี่เยอะดิเดี๋ยวของพี่เป็นรอย
เดี๋ยวก็เอา
เฮ้น้องฟิวนี่นะคะ
พี่ฟิล์มนี่ไง มีอะไรด้วยซาลาเปา
ซาลาเปา mini bun ของ
อีบุ
ซาลาเปานี่ไซส์จิ๋วนี่ออกมาเยอะมาก นี่น้องฟิวเวลของคิบุเป็นปลาวาฬมีหลายแบรนด์มากฟิวมองไปจากทางนู้นแล้วนะคะ เยอะจริงๆ
<laughs> พี่ฟิล์มพร้อมเสียตังค์ยัง
พร้อมแล้วค่ะ เย้
<laughs>
กระเป๋าตังค์พ่อล่ะ พร้อมหรือยัง
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นลูกพ
สะเทือนมาถึงพ่อเลยเหรอี
ช
อ้าว
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
มีแพ็กเกจ
ของ I Love ค่ะ
อะไรนะ
อ่ะเรา
แบรนด์ I Love
เอาฟิล์มก็สงสัยไปตั้งนานนะว่ามันคือแบรนด์อะไรแบรนด์เนี้ย ที่เขาทำออกมาเป็นกล้วยไอบูมอะคล้ายๆกับของไอบูม
I love ถั่วมีขน
ถั่วมีขน นี่มันหางซัลลี่
ถั่วมีขน
หาง หางนี่ไงซัลลี่ใน Monster Incorporated นี่ไงตัวฟ้าๆน้องฟิว
น่ารัก
อยากได้มากเลยอะชิ้นมันใหญ่อยากยาก
มูมิน
มีมูมิน หมูมิน พี่ว่าเราไปดู
หมูบิน
squishy ก่อนไหม mini Tanger นะคะ ที่ร้าน Cutie squishy ก็มีนะคะ
ค่ะ
นี่อยู่ในกล่องน่ารักมาก
เพิ่งมาเลยนะตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมถาม
ค่ะใช่ค่ะ
เป็น ตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ไม่
ฟิล์มชอบในการตกแต่งของร้านพี่เขามากเลยจะมีพวกมาสคอตตุ๊กตาน่ารักน่ารักเต็มเลย
เพราะแอบเห็นทองมินิด้วยนะมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันตรงนี้
ใช่
อ๋อหนูเห็นอันนี้
แล้วหนูไม่เห็นแมวแมวแมว
เห็นแล้วนี่
แมวเราอยู่นู่น อ่าตรงนู่นก็มีตรงนี้ก็มี
พ่อหนูเห็นเค้กสวยมาก
อืม
เหมือนขนมไหว้พระจันทร์อะไรประมาณนั้นเลย
เป็นเค้ก
เป็นเค้ก
มาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะตัวนี้เพิ่งออกใช่ไหม
โรสเค้กของคิบุ
พี่บูมีสองสีเปล่า
มันมีหลายสีมาก นี่มีกล้วย
เค้ก
นี่มี monster ดัดฟันด้วยนะคะ
อืม
เออ monster ดัดฟันเงียบๆฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบรนด์ไอบูมค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็น English Bread Butter Best Loaf นะคะของ iBoom แล้วก็จะมีเป็น English Bread ของคิบุ Six Pack อีลิกแล้วก็อันนี้จะเป็นของคิบุป่ะน้องเฟล
มั้ง แต่นี่เป็น
คิบุหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไล่เลย
ข้าวโพด
อ่าเรื่อย
ไลไล
อะไรอะไร
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดของ
กินไม่ได้
อ๋อ
อีริก
นะน้องเฟลวันนี้กินไม่ได้นะคะ
ของอีริก นี่นี่น้องฟิลของ I Love นะคะ I Love ที่เขาทำคล้ายๆของ
อาร์
iBoom
I love
จะเหมือนมากเลยนะ
ใช่ หัวหอมเที่ยว หัวหอมหรือกระเทียมหรืออะไร
หัวหอมแดง
หัวหอมหัวหอมม่วง นี่แตงโม
ตัวนี้นุ่มสโลว์
นุ่มสโลมาก อืม มีหลายสีน้องฟิวมีสีสีครบเลย
ค่ะ
เนี่ย ชมพูช็อกขาวเหลือง
น้องมีอะไรจะถามคะ ก่อนเลย น้องคิดถึงมากเลยพ่อรู้เลยน้องอยากเจอมากเลยรู้ว่า
น้องแบบอย่างเงี้ย
น้องดีใจอ่ะลูก
น้องพูดไม่ออก
จะถามว่าอะไรคะ
จะบอกว่า กาฟิลอ่ะชอบ squishy ในบ้าน อันไหนที่สุด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟิล์มนะคะ ก็อยู่กับน้องโมนะคะ จากช่อง
โมกินเที่ยวค่ะ
อ่า ต้องเสียงดังฟังชัดนิดนึงค่ะ
โมกินเที่ยวค่ะ
เออถูกต้องอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ชอบชอบ
อายุกี่ขวบครับ
เออ
เจ็ดค่ะ
อ๋อรุ่นน้องน้องฟิลปีหนึ่งใช่ไหมครับอุ้ยตัวเท่ากันเลยเนี่ยครับปสองเหมือนกันเหรอเขาเกิดอะไรกันนะเนี่ยคู่เนี้ย
เจ็ดขวบปสอง อืมเขิน
อะไรครับ
ข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างข้าวฟ่างเอาลูกเอามาฝากน้องฟิลพี่ก็บอกห้ามทานนะเอาไปวางโชว์เฉย
ฟิว
ขอบคุณพี่ยังลูก
เอาค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่น่าว่าน้องเอามาจากด้านหน้า
น่ารักเปล่า
เจ๋งอ่ะ
น้องเลือกอะไรไหมคะ
นี่น้องเลือกมาสี สีทอง
สีทองชื่อว่าอะไรถามน้องก่อน
จำไม่ได้
จำไม่ได้ชิโรมิโกะจัง
เออ แล้วอะไรล่ะกอดไม่ปล่อยเลยเหรอ
ของฟิล์ม เดี๋ยวแต่สีเข้มมันก็สดใสเดียวพอสีอ่อนก็สวย คอลเลคชันนี้มีสองสีเหรอคะ
ค่ะ
สีไหนดีพ่อ
เอาเลือกอ่ะ
พี่เอ็มมาว่าสีไหนสวย
พี่ชอบชมพูเข้ม
ฟิล์มก็ชอบเข้มมาดูสดใสดีเอาสีเข้มค่ะ ที่นี่นะคะก็มีสลามฟิลฟิลจำหน่ายด้วยนะคะ มีทุกเซตทุกไซส์ค่ะ ไซส์ใหญ่ก็จะอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะมาเติมของแล้ว วันนี้นะคะน้องๆก็มาที่ร้าน Cuties squishy นะคะ ที่สระบุรีเยอะมากเลยค่ะ แล้วฟิล์มนะคะก็จะเลือก squishy ไปรีวิวกันด้วยนะ แล้วฟิล์มนะคะก็เจอเป็นตัวนี้ค่ะ Rainbow Super Jumbo Strawberry
ไม่ไม่ค่อยเห็นเลยนะตัวเนี้ย
มันเพิ่งออกอะพ่อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวนี้สวยมาก
ใช่ นี่ ตอนนี้ฟิล์มมีสตรอเบอรี่พูนี้ไซส์จัมโบ้สามลูกแล้วนะ อันนี้ลูกที่สาม ว้าสีมุกสายลุง ตรงจี้ห้อยเขาเป็น rainbow ด้วยนะ
น่ารัก
สวยมาก ไปดูของกันต่อ
เพราะสังเกตส่วนใหญ่นะน้อง เอฟ ซี ที่มาเจอเนี่ยอยากมาอยากเจอพี่ฟิล์มน้องฟิล์มพอเจอปุ๊บน่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลื้อย
แต่พอเจอ
<laughs> เขิน
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอลูก ผมไม่คุยด้วยอ่ะ <laughs> น้องเขินอยู่น้องเขินอยู่
<laughs>
เป็นไงพี่ฟิล์มน้องเขินไหม
รู้สึกเด็กๆทิ้งฟิล์มหมดเลย ไปหมดแล้ว
นี่นี่นี่ดูนะเข็มขัดนี่นะนี่ติดเข็มขัดด้วยเห็นไหมโอ
อ่าแน่นอน้
ยน้องชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีน่าค่ะ
น้องดีน่า
ดีน่า
อยู่สระบุรีใช่ไหมลูก
ดีน่า
อยู่สระบุรีค่ะแล้วอยู่ตรงหน้าพระลาน
คิดนานนะ ชอบชอบคลิปไหนเยอะสุด
ชอบทุกคลิปเลย
ชอบทุกคลิปเลยค่ะ
โอ้โห แน่นอนป่ะ
ซึ้ง ซึ้งมาก
โอ้โห
นี่น้องก็นี่น้องก็นี่
อันนี้ไม่กัดนะกลัวขนปอมๆเนี่ย
ตอนนี้นะคะฟิล์มฟิวก็เลือก squishy ได้แล้วนะคะก็ คนละนิดหน่อยๆทำได้
เอาได้อะไรไปบ้าง
ของฟิล์มอ่ะได้เป็นนี่ค่ะเป็นไอติมตัวใหม่นะคะของแบรนด์ใหม่ด้วยแหละมันเป็นไอติมนะสีสวยมากก็
ของน้องฟิวนะคะก็ได้เค้กค่ะ
จ้ะ
น้องฟิวได้เลย
เค้กชิ้นเดียวอย่างน้องฟิวจะได้
อ๋อชิ้นเดียวอิ่มแล้วลูก
เป็น rose cake เป็นเค้กกุหลาบ
ใช่ แล้วพี่ฟิวได้อะไรดี
แล้วฟิล์มก็จะมีเป็นคิตตี้ค่ะเหมือนแยมโรนะคะ
เราได้อะไรพี่
ได้แล้วหยิบโชว์ฟิล
สตรอเบอรี่
โอ้ตัวนี้นี่
สตรอเบอรี่สายรุ้ง
หนูอยากได้
ไม่มีแล้วดูดิเนี่ยชิ้นสุดท้าย
อ่าแล้วมีอะไรอีกพี่ฟิล์ม
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะของฟิล์ม
เค้กใส่ลงส่องกันยังหนูอยากได้
นี่สายรุ้งอีกอันหนึ่งนะคะเป็นไอติม
เอ้ย
นี่ไงคือมีสตรอเบอรี่อีกสีหนึ่งด้วย
นี่ของอะไรคู่นี้
คูนี้
ที่บ้านมีแล้วไม่ใช่เหรอ
มีสองลูก
อ๋อ แล้วที่อุ้มไว้นั่นก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
ได้สิ
ได้ใช่ไหมอุ้มไม่ปล่อยกันเลยนะ
ถ้าไม่ได้จะ อ่านี่คนละตัว
ได้เป็นตัวอะไรไป
ได้เป็นยูนิคอร์นนะคะในเรื่อง My Little Twin Star แล้วตอนนี้นะคะฟิลกับฟิลก็ได้ซื้อของกันไปเพียบเลยนะคะจากร้าน
ค่ะ
Cutie squishy ค่ะเป็นร้านพี่เอมม่านะคะ
ค่ะ ขออนุญาตฝากร้านด้วยนะคะ ร้าน Cutie squishy อยู่ที่โรบินสันสระบุรีชั้นหนึ่งนะคะ ฝั่ง Power Buy เปิดร้านตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่แล้ววันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะก็ได้ squishy ไปคนละถุงค่ะก็ตุ๊กตาอีกคนละตัวนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดทุกวันเลยปะคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนนะคะอยู่แถวนี้ก็มาแวะกันได้นะ
ถ้าน้องๆอยู่โซนแถวสระบุรีลพบุรีแถวๆนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย <chuckles>